สวัสดีครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะไม่ใช่น้ำมันปรุงอาหาร กินยังไงไม่ไม่ให้อ้วนอ่ะ วันนี้จะมาทำ ผักโขมผัดกุ้ง ใส่น้ำเปล่าลงไป เมนูผมส่วนใหญ่เมนูของผมเนี่ยไม่ใช่น้ำมันแล้วก็ไม่ใช่น้ำตาล เหมาะสำหรับคนต้องการรักสุขภาพต้องการลดความอ้วน โอเคใส่กระเทียมลงไปเจียวให้มันหอม พอเริ่มหอมแล้วก็ใส่กุ้งลงไป ใส่กะปิลงไปหน่อย พอกุ้งสุกแล้วก็ใส่ ผักโขมลงไป อย่างที่ผมบอกนะเป็นผักพื้นบ้านผักธรรมชาติ ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีสารเคมี หากินได้ตามพื้นบ้านใครอยู่จังหวัดไหนแล้วมีผักพื้นบ้านก็ลองเอามา ทำกับข้าวดูนะครับ นอกจากเอามาลวกกินกับน้ำพริกแล้วผมว่ามันอาจจะทำอย่างอื่นได้อีกรสชาติค่อนข้างโอเค โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ